มาค่ะ มื้อนี้เราสิตำแจ่วปลาแดกใส่แมงดาไว้ท่ากินยามลงไร่ลงนาเราเนาะค่ะเนาะ อันนี้ปลาแดกเราที่เราสิตำแจ่วค่ะ เราเอานึ่ง นึ่งให้สุกก่อนนะคะ จั่งค่อยเอามาแล่เอาแล้วก็ฟัก อันนี้ก็เป็นพวกข่า ตะไคร้ ใบบักกูด หอม กระเทียมเราค่ะ อันนี้เราก็เอามาคั่ว คั่วให้สุกสุกก่อนนะคะเนาะ เราหั่นเป็นชิ้นชิ้นแล้วก็เอามาคั่ว นี่ค่ะ คั่วให้สุกแนวนี้เราก็จั่งค่อยเอาไปตำเนาะ มื้อนี้เราสิตำแจ่วปลาแดกใส่แมงดา ซึ่งแมงดานี่เราได้มาแต่ตลาดเนาะค่ะ แมงดาแม่สองตัวเนี่ยได้มาแต่ตลาดสองตัว ตัวละสามสิบบาทค่ะ บางคนก็สิว่าเป็นหยังคือนึ่งปลาแดก เป็นหยังคือนึ่งให้มันสุกนะ ลางคนก็กินสุกบ่กินสุกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเราเฮ็ดแบบสุกนี่มันก็สิแซ่บ แล้วก็เครื่องที่เราคั่วนั่นก็คือ มันสิอยู่ได้โดนเนาะค่ะเนาะ แจ่วปลาแดกเราก็สิบ่ บ่บูดเร็วว่าซั้นเนาะ แล้วก็เนื้อยามเราตำมันก็สิละเอียดง่ายนำเนาะค่ะ แล้วเราสิบ่ใส่ข่าตะไคร้หลายเนาะ มันสิเป็นเครื่องกลิ่นพริกแกงขึ้นโพด เราสิเน้นแต่หอมกับกระเทียมเนาะค่ะ นี่แมงดาเรา เรามาตำให้ละเอียดละเอียดนวลนวลจั่งซี้ล่ะค่ะ อืม ให้มันหอมหอม เอาไว้ท่ากินยามลงไร่ลงนาเนาะ หอบข้าวไปนาไปคุ้ยกับข้าวเหนียวร้อนร้อนกินกับแจ่วก็สิแซ่บอยู่เดะว่าติ <laughs> นี่ค่ะ แมงดาเราสองตัวว่างหั้นนั่นล่ะ สับแล้วเรามาตำให้ละเอียดจั่งซี้เลยค่ะ ตำให้มันมุ่นมุ่น อันนี้เป็นเครื่องที่เราคั่วว่างหั้นล่ะค่ะ เราตำใส่พริกแล้วเนาะ เราก็เอามาตำใส่กับแมงดาต่อเลยค่ะ ตำให้มันนวลนวลให้เนื้อมันเข้ากันดีดีพู้นล่ะค่ะ หอมค่ะ หอม ตำบ่ทันได้แล้วนึงก็หอมล่ะ <laughs> โอ๊ย เฮ็ดให้น้ำลายแตกไปพู้นล่ะค่ะ นี่ปลาแดกที่เรานึ่งแล้ว เรา เราสับเอาเนื้อมันเนาะค่ะ เอามาใส่ เราก็สิบ่ใส่ปลาแดกหลายเนาะ เราก็สิใส่ส่ำเครื่องเรา ส่ำตัวแมงดาเราที่เรามีนั่นล่ะค่ะ มันจั่งค่อยสิบ่กลบกลิ่นแมงดาเราหมดเนาะ อันนี้ปลาแดกเรา นี่เราหยอดน้ำปลาแดกนำเด้อค่ะเนาะ ให้มันได้นวลนวลขึ้นจั่งซี้ มันจั่งค่อยบ่แห้งโพดเนาะ ให้มันคือมีน้ำแหน่ พอแต่เป็นตาคุ้ยแหน่เนาะค่ะ เราหยอดน้ำปลาแดกลงไป แล้วก็ผงนัวค่ะ <laughs> ไผมักหลายมักน้อยก็ใส่ตามมักเลยเนาะค่ะ แต่ว่านี่สิบ่ได้ใส่ส้มเนาะค่ะ ลางคนก็สิอาจมักใส่ส้มบักขามเปียกมันจั่งค่อยแซ่บเพิ่นว่า แต่ทางนี้บ่ได้ใส่เด้อจ้ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย สีสันสวยงามแรง เราสิบ่ อั่น ใส่พวกใบหอมสดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราสิเอาไว้ท่ากินโดนโดนได้เนาะค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้ว โอ๊ย นึ่งข้าวร้อนร้อนมาคุ้ยนำกันเด้อค่ะเด้อ แซ่บแซ่บนำกันจ้า